สวัสดีค่ะครูชื่อนางสาวเฟื่องฟ้าเนตรแสงสีนะคะ วันนี้จะมาสอน เล่นเกมประกอบเพลงค่ะ เพลงของเรานะคะก็มีชื่อว่าเพลงปูค่ะ เนื้อร้องนะคะ เดี๋ยวครูจะร้องให้ฟังก่อนนะคะ ปูเอ้ยปูมันอยู่ในรูมันทำอะไร ปูเอ้ยปูมันอยู่ในรูมันทำอะไร เอาไม้แหย่ลงไป เอาไม้แหย่ลงไปปูตกใจหนีบไม้ทันทีนะคะ เนื้อร้องก็มีอยู่เท่านี้นะคะ ส่วนกติกาการเล่นนะคะ มือซ้ายให้ทำเป็นรูปูค่ะ ให้ทำกำมือรวมๆอย่างนี้นะคะ ส่วนมือขวานะคะให้ทำเป็นไม้ ให้ยกนิ้วชี้ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เอาไม้นะคะไปวาง บนมือซ้ายของคนที่อยู่ทางขวามือนะคะ ให้วางแบบนี้นะคะ พอจังหวะที่ครูร้องเพลงไปเรื่อยๆนะคะ ให้เอาไม้นะคะเคาะรูปูของเพื่อนไปเรื่อยๆค่ะ พอถึงท่อนเอาไม้แหย่ลงไปนะคะ ให้เอาไม้นะคะแหย่ลงไปในมือซ้ายของเพื่อนแบบนี้ค่ะ แหย่ลงไป แล้วก็ร้องเพลงไปเรื่อยๆค่ะ พอถึงท่อน ปูตกใจหนีบไม้ทันทีนะคะ มือซ้ายของเรา ให้กำค่ะ ให้รีบหนีบไม้นะคะ ส่วนไม้นะคะก็ให้รีบดึงออกนะคะ เพื่อไม่ให้คนที่เป็นรูปูนะคะหนีบเราได้ คนไหนนะคะที่ หนีบ ไม้ไหนนะคะที่โดนหนีบนะคะจะถูกลงโทษค่ะ ค่ะครูก็มีเท่านี้ค่ะ